ผู้ชายน่ะชอบทำตัวเหมือนเด็กเลย
เฮ้อน่าสนใจจริงๆ <laughs> โอ้
ถ่ายสิใครเอ่
ฮะ
ย
พีโร่
ถูกต้องเอ้ย
เฮ้ขอบใจสำหรับดอกไม้นะ เราต้องไปแล้ว
บาย
ขอให้สนุกนะทั้งสองคน
เราต้องรีบแล้ว
ใช่เจอกันนะ
เอ๊
โอเค อืมพีโรนี่หล่อจริงๆโอ้พีโรที่รักของฉัน
เออเออโอ้หวานใจผมมาแล้ว ลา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 
โอ้พีโรเฮ้ย เขาต้องคบกับฉันเออใช่แล้ว นี่น่าจะได้ผล ฮึบเออ perfect
เธอต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่
โอ้ย
อะไรน่ะ
อะไรน่ะ
โอ้ โอ้เท้าฉันโอ้ยมันเจ็บ
เออ โอ้
พี่โรช่วยด้วย มันเจ็บมากเลย
เออเออผมจะช่วยเอง
ไปบ้านฉันเลยจ้ะ
เออเออ ฮะ เออ
<laughs> อุ๊ย
เออ บาย
เออ
ไปกันเถอะ
อ่ะฮะ
โอ้โอ้
บายบาย เราจะไปสายแล้ว
ไปกันเถอะ
เขาน่ารักมากเลย โอ้ที่รัก <laughs> โอ้
โอ้ฉันจะเลือกอะไรดีนะ
งั้นก็
อืมฮะ
ไงพี่โร
โอ้ไง
มาถ่ายเซลฟี่กัน
ได้สิ
ยิ้มนะ เยี่ยม
อืมเจ๋ง
เราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆเลยนะ อืมอืม อะไรนะไม่มีทาง โอ้ เออใช่ ดีขึ้นหน่อยโอ้
ตึ๊ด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 
หวังว่าจะไม่มีรถผ่านมานะโอ้ไม่นะ
โอ้ คุณยายผมช่วยเองครับ
ขอบใจมากพ่อหนุ่ม
อ๋อไม่เป็นไรครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ขอบใจมาก
โอ้ ฮึบ ลิซ่า นี่ผมเอง
พี่โร อะไรนะ
เอ่อ ของที่เธอให้ซื้อไง เออ
ลิปสติกเหรอคุณนอกใจฉันนี่นา
เออ ผมช่วยคุณยายถือของแล้วเธอก็จูบผมน่ะ
ขอเช็คก่อนนะ
ไงพี่โร
โอ้ฉันขอโทษนะ
อืม
ฮะลดราคา
ฮะ
ฉันต้องไปแล้ว
ได้ผล
ตืดตืดอะไรเนี่ย เออ คุณยายมีแค่คนเดียว แล้วทำไมถึงมีสองร้อยล่ะฮะใครกันน่ะ ฮะอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่โร
เออทำไมล่ะ เออ
เงียบ จูบฉันสิ
เออเออ เออ ไม่เอาอ่ะ เออ คุณกับผมไม่ ไม่ได้หรอก เออ
โอ้ยทำไมล่ะ
เออ มาดื่มกันไหม
โอเค
เออ เออ
โอ้
เออ
โอ้ยเจ็บจัง
เออ อุ๊ย
นานา นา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  ฮะอะไรกัน แต่ทำไมล่ะ ฮะ โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่เป็นการช็อปที่แย่ที่สุดเลย เออ เออ พี่โร
อือหือ โอ้ ลิซ่าเฮ้ย
ไง
<laughs>
<laughs> โอ้โอ้ย
ออกไป อืม โอ้ที่รัก
นี่ให้คุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เออฮะ โอ้ <laughs>
เขาหล่อจังเลย อืม โอ้เขาโพสต์บางอย่างด้วย ว้าวน่ารักจัง ฉันต้องเตรียมพร้อมแล้ว นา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  นานานา
เออรับได้แล้วเออเอาไป
ฮะตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ เฮ้
อ่าต้องแบบนี้
โอ้เขาเก่งกีฬาจัง อือ อู้ นึกอะไรออกแล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ อือฮึเอ๊ะ เอ๊ะ ฮะโอ้ย โอ้ยฮะอืมอืม เออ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  โอ้ ฮะ โอ้เออโอ้ฮะ เอ้าเฮ้ย ช่วยฉันหน่อยสิ
เออโอ้เดี๋ยวไปเก็บให้นะ
ช่วยหยิบบูมเบอแรงให้หน่อยได้ไหม เออไม่ต้องก็ได้
ฮะเดี๋ยวผมหยิบให้นะ อ่า
ฮะ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่า เอ๊ะอ่ารับไปสิ
ฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยนะ
เหรอ
โอ้นี่ของคุณเหรอ
ใช่แล้วคุณเป็นคนดีจังเลย
เออขอบคุณค่ะ
อยากเล่นด้วยกันไหม
เอาสิ เออเอามานี่เลย
เออ
อ่า
เออ
อ่า ฮะ โอ้ย ที่รักของฉันฮะ โพสใหม่ เอ้าเขาอยู่ที่ชายหาดนี่ เฮ้ นานานา นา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 เฮ้ ฮะ
เออเออเออ
หืมอ้าวเขาอยู่นี่ หืม
เฮ้
รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยแล้วแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
หืม
โอ้เฮ้
เฮ้
เฮ้
อืม ช่วยด้วยช่วยที
โอ้ยเออ โอ้เออเออ เออ เออ
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ฮะอีกแล้วเหรอ
รับห่วงยางไปนะ
โอ้เอออืมฉันขยับไม่ได้เอออ้า
เออเอามานี่เร็วเข้าเออเออ เออ
อืมอืมออกไปนะ ฮะ
โอ้เกิดอะไรขึ้น ประคบเย็นหน่อยค่ะ
อืม
เออเออผมอยู่บนสวรรค์เหรอเออคุณเป็นนางฟ้าหรือเปล่า
อืม
เออ เออ
ฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยเลย
เออโอ้ยเออ
เอาคนนี้แหละที่ใช่ ฮะ อะอะไรนะ จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ สมบูรณ์แบบ
งำ
งำงำงำ
งำงำ งำ
งำ
งำอื
งำงำ
มงำ
งำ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 
ผลไม้ไหมครับ
โอ้
โอ้
เออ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 
งำ
งำ
ฮะ
ช่วย
เออ
ด้วยเออเออ
เออ ฉันเหรอ
เออเออ
ช่วยไม่เป็นหรอกนะ
เออ
โทษทีเออฉันต้องไปแล้ว
เออให้ไป
เออ เออ เออ
เออเออเออ
เออโอ้ยเฮ้ยเออ
เออ
เออในที่สุดก็หายใจออก
เออ เออ
โอ้ ฮะ นาย ขอบใจนะ
เออ
นายน่ารักมากเลยไปเดินเล่นกัน
เออ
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 แล้วจะเอายังไงกับเขาดีล่ะ
โอ้ยตาย โอ้ยเจ็บเออเออ เออเออโอ้
โอ้เออ นี่ช่วยได้ค่ะ
โอ้คนใจดีจัง ขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เขาไม่เป็นไรนี่
เออไปกันเถอะ
อืมงานแล้วก็งานงานเยอะไปแล้ว อืมงั้นสองคนนี้ล่ะแล้วก็สองคนนี้ เฮ้ย อืมทำงานเรียบร้อยเอ๊ะ วันเซนต์วาเลนไทน์แล้วเหรอ อืมถ้าอย่างนั้นฉันต้องพยายามให้มากขึ้น คุณผู้หญิง ฉันได้ไอเดียแล้ว คุณสุภาพบุรุษ เอาแล้วนะ อืม อืมพวกเขาจะเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอรอแต่เธอเมื่อไรเธอจะสนอง
นี่ลิซ่า ดูนี่สิ
โอ้
พวกเขาเกิดมาคู่กันเลย
งั้นก็เอาสิ
ฮ่าฮ่า
ทีมคิวปิด
อืมฮึบ
ฮึบ
เนี่ยเห็นเขาไหม โอ
เวอระวังหน่อ้ย
โอ้โอ้โอ้
เออ เออฉันจะต้องอยู่บนหลังคา
ไม่มีทางที่ฉันจะพลาดแน่ โอเค
อืมมีอะไรผิดปกติ ฮะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
อืมเออเออโอ้ โอ้ย อืม
พีโร่ฉันยิงโดนลูกศรแห่งรักปักเธอแล้ว
อืม
ทำไมอยู่ๆฉันรู้สึกเหงาจัง
ฉันมาแล้วที่รัก
เฮ้ยเดี๋ยว หวังว่ายาแก้พิษนี้จะช่วยได้
อืม
เฮ้พีโร่ อ้าปาก ขอให้อร่อยนะ
เออเออเออ แต่เรายังทำงานไม่เสร็จเลยนะ
โอ้โอดูเวลาสิ
เราเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่
น้อยกว่าห้านาที
เดี๋ยวเข้าลิซ่าเดี๋ยวเข้า
ฉันวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ครั้งนี้เสร็จฉันแน่
อย่ามาพร้อมกันสิไม่ยุติธรรมเลยมาทีละคน เฮ้อ
เฮ้ยเอาไปเลยฮ่า
เธอพลาดอีกรอบได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
ไม่มีเวลาพักแล้ว
โอ้ไม่นะ
เป็นโอกาสสุดท้ายของเรามาทำด้วยกันดีกว่า
ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ย
ฉันรู้สึกมีบางอย่างขาดหายไปในชีวิต
ฉันมาแล้ว
เออขอบคุณเซนมะเขือเทศในที่สุด
ฉันดีใจกับพวกเขาจริงๆ
ทีนี้งานฉันก็เสร็จแล้ว
หืมเธอจะไปแล้วหรอแล้วฉันล่ะ ฉันไม่ต้องการของพวกนี้ถ้าไม่มีพีโร่รอฉันด้วย โอ้ฉันละรักเขาจริงๆเลยสงสัยจังว่าเขาทำอะไรอยู่นะหืม หืม อยู่นั่นไง อ้าวหล่อจังเลย ฮะถึงเวลาทำตามแผนแล้ว บอกได้เลยว่าเขาต้องชอบแน่ โอ้ เออเออโอ้ย โอ้ไม่เป็นไร ฉันอยู่ในห้องของเขาแล้ว โอ้ อ่า
ลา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 
โอ้แต่ ฉันควรเช็คหน่อยไหมเฮ้โอ้ น่าสงสัยจังฮะฮะ
ลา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  ดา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 ดีดู เออ
ไม่นะเข้ามาแล้วโอ้โอ้ยโอ้ โอ้ ฉันจะทำยังไงดี เออ เออเออเออ
เออ
เออ โอ้ย โอ้ย
ฮะ อะไรเนี่ย
เรียบร้อย โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าใครคือผู้ชายที่ดีที่สุดไหนไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เออหล่อและหล่อสุดๆหนึ่ง สี่
นี่มันคนที่ฉันชอบเหรอ
ฮะ ไม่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 ได้นะเนี่ย ไหนดูสิ
ตาของฉัน
อืมต้องนี่แหละ โอ้เย่เบบี้ฮ่าฮ่า
เฮ้เออ ไปต้องรีบออกไปแล้วเออเออเออ เออ ไม่อยากจะเชื่อเลยอืมเออเออ เออ
เอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะดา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  เฮ้ ฮ่า เฮ้โอ้โอ้ยเอ้ย เออดีขึ้นหน่อย
ฮะโอ้ยอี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 
บรรเทาความเจ็บสักหน่อย
เอออืมเออ
perfect แล้ว ที่รักของฉันมั่วมั่ว เออเออจุ๊บจุ๊บ ฉันต้องพักสักหน่อยแล้ว โอ้อยากรู้ไหมว่าใครเป็นนายแบบที่เจ๋งที่สุด ฉันไง ฉันเอง เออ เออ
ฮะชอบลงไปได้ไงเนี่ย
เออโอ้ย
ฮะ
โอ้ยขาหักแล้วโอ้ไม่นะมันเจ็บสุดๆเลยโอ้
เจ็บจริงใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
ให้ตายน่าอายชะมัดอ่า
เออ
อืม
เออ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วยเอง
เออ เออเออ
เราต้องการความช่วยเหลือมาด่วนเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ ช่วยด้วยโอ้ผมเจ็บเออ
ฮู้ ต้องทิ้งขยะพวกนี้แล้วฮะ อะ ฉันจะไม่ชอบใครอีกแล้วอืมฮะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อื ม
ไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะ เออ
ว้าว เขา หล่อจังอ้า โอ้อือหือ โอ้เขาหล่อที่สุด ฉันรักเขาแหละ โอ้ ที่รักของฉันอือหือ อ่ะต้องลุยแล้วล่ะ